ต่อมานะครับเรามาดูโรคจิตเภทบ้างครับ เนื่องจากโรคนี้เราสามารถพบได้จำนวนเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากมีกัญชาเสรี หรือว่ามีการเข้าถึงกัญชาและกระท่อมอย่างอิสระและไม่ผิดกฎหมายทำให้โรคนี้นะครับพบเจอได้บ่อยและมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่มีอยู่พบว่าในประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยโรคจิตเวชเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในปี 2565 เนี่ยมีผู้ป่วยเข้ารับบริการจำนวน 2,400,000 คนนะครับ และในปี 2566 เพิ่มขึ้นเป็น 4 ล้านคนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 6.4 ของประชากรไทยถือว่ามากเลยทีเดียว ยังไงก็ตามนะครับ มีเพียงร้อยละ 38.75 เท่านั้นที่ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้ ซึ่งหมายความว่ามีผู้ป่วยอีก 61.25% ที่ไม่ได้รับการรักษาทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับสังคม สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม หากผู้ป่วยเนี่ยไปก่อเหตุสร้างความรำคาญ สร้างความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจของบุคคลอื่นนะครับ นอกจากนี้นะครับข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตยังระบุว่า ผู้ป่วยโรคจิตเภทหรือสคิโซฟรีเนียเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดในผู้ป่วยโรคจิตเวช โดยพบว่าเป็นผู้ป่วยโรคจิตเภทมากกว่า 400,000 รายนะครับ ซึ่งแนวโน้มผู้ป่วยจิตเวชทั่วโลกเนี่ย มีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา พบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับ มีเพิ่มขึ้นจาก 30,000 คนในปี 2562 เป็น 33,000 คนในปี 2564 นะครับ ซึ่งผู้ป่วยโรคจิตเวชก็จะรวมโรคจิตเภท โรคจิตเภทจะเป็นหนึ่งในร่มของโรคจิตเวชนะครับ คือโรคทางจิต มันจะประกอบด้วยหลายโรค ไบโพล่าซึมเศร้าก็อยู่ในโรคจิตเวชนะครับ ซึ่งพอเรามาพูดถึงโรคจิตเภทเนี่ย โรคจิตเภทคืออะไรนะครับ โรคจิตเภทคือโรคทางจิตเวชที่เป็นเรื้อรังนะครับ มีผลต่อความคิดอารมณ์การรับรู้และพฤติกรรมของผู้ป่วย ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถแยกแยะความจริงกับสิ่งที่ตัวเองคิดไปเองได้นะครับ ซึ่งลักษณะของผู้ป่วยก็จะมี 3 กลุ่มใหญ่นะครับ หลักๆก็คือ 1 มีอาการทางบวกนะครับ อาการทางบวกหมายความว่าอาการที่เพิ่มเข้ามาซึ่งคนทั่วไปไม่มีนะครับ เช่น หูแว่ว หลงผิด คิดฟุ้งซ่าน หรือมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ ขยายความหูแว่วเนี่ยคือได้ยินเสียงที่ไม่มีอยู่จริง ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกตัวเอง หรือได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงกาน้ำร้อน เสียงสุนัขเห่า เสียงคนพูดกับตัวเองซึ่งไม่มีอยู่จริงนะครับ ส่วนอาการหลงผิดคือเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เช่น เชื่อในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้น เช่น มีคนตามฆ่า ซึ่งคำว่าหลงผิดเนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายให้ฟัง อาการหลงผิดหรือ delusion นะครับ ก็จะมีลักษณะหลายประเภทนะครับ มีทั้งหมด 7 ประเภทที่เรามักเจอนะครับ ก็จะมีแบบแรก persecutory นะครับ delusion หรือหลงผิดคิดว่าตัวเองถูกปองร้าย เชื่อว่ามีคนแอบตามแอบวางยาหรือกลั่นแกล้งตัวเอง คิดว่ามีคนติดกล้องวงจรปิดเครื่องดักฟังไว้ในที่ทำงานนะครับ มีตำรวจติดตามเขาอยู่ตลอดเวลา แบบที่2ครับ grandiose delusion อันนี้เราชอบเจอในข่าวอาชญากรรมนะครับ หลงผิดคิดว่าตัวเองมีอำนาจหรือมีพลังวิเศษ ได้รับเลือกได้รับพลังจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ เชื่อว่าตัวเองเป็นพระเจ้า เชื่อว่าตัวเองมีพลังวิเศษนะครับ มีเวทมนต์ แบบที่3ครับ erotomanic delusion นะครับ หลงผิดคิดว่าคนอื่นมารักตัวเองนะครับ คิดว่ามีคนมีชื่อเสียงมาชอบดาราที่อยู่ในทีวีส่งสัญญาณให้นะครับ ว่าแบบชอบว่ามาจีบอยู่ อีกแบบหนึ่งนะครับ somatic delusion นะครับ หลงผิดเกี่ยวกับร่างกายก็คือคิดว่ามีโรคหรือคิดว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ในท้องมีงูอยู่ หรือรู้สึกว่านิ้วเกินออกมานะครับจำเป็นจะต้องตัดออก บางคนถึงขั้นไปเอามีดมาหั่นอวัยวะ หั่นหูหั่นนิ้วออกจากตัวเอง เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ส่วนเกินของร่างกายนะครับ ต่อมาครับ เป็นการหลงผิดเชิงลบสุดขั้วนะครับ nihilistic นะครับ delusion คิดว่าตัวเองตายไปแล้ว หรือว่าเชื่อว่าโลกไม่เหลืออะไรอีกแล้ว คิดว่าตัวเองอยู่ในนรก หรือคิดว่าไม่มีคนอื่นสามารถเห็นตัวเองได้นะครับ ก็เป็นการหลงผิดเกี่ยวกับเชิงลบสุดขั้ว แบบต่อมาครับ referential delusion นะครับ หลงผิดคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเนี่ยสื่อถึงตัวเองนะครับ เช่นทีวีหรือเพลงหรือคนที่คุยกันที่เราไม่รู้จักกันนะมีความหมายเฉพาะคิดว่าพูดกับตัวเอง อย่างเช่น ข่าวในทีวีเกิดขึ้นก็คิดว่าข่าวในทีวีพูดถึงตัวเองนะครับ วิทยุที่เราฟังเป็นตัวเลขหรือเป็นเห็นรหัสโค้ดอะไรก็แล้วแต่คิดว่าเขาส่งรหัสลับมาหาตัวเองนะครับ แบบสุดท้ายครับ control delusion นะครับ หลงผิดคิดว่าถูกควบคุมจิตใจหรือร่างกายนะครับ ก็คือคิดว่ามีคนมาควบคุมความคิด การเคลื่อนไหวหรือใส่ความคิดเข้ามาในหัวตัวเอง อย่างเช่น ได้รับคลื่นแปลกๆ บางคนอาจจะเคยได้ยิน V2K ครับ Voice to Skull นะครับ หรือรัฐบาลควบคุมฉันผ่านคลื่นสมองหรือคลื่นไฟฟ้า มีคนฝังชิปในหัวฉันหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นอาการหลงผิดหลาย ๆ แบบที่อยู่ในผู้ป่วยอาการทางบวกของโรคจิตเภทนะครับ ซึ่งอาการหลักๆของกลุ่มผู้ป่วยจิตเภทมี 3 กลุ่มหลักๆ ก็คืออาการทางบวก 1 ในนั้นก็คือการหลงผิดที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ ส่วนอาการทางลบก็คือ negative symptoms นะครับ หรือสิ่งที่หายไปจากบุคลิกเดิม อย่างเช่น สีหน้าเมินเฉย ไม่สบตาพูดน้อย ไม่มีแรงจูงใจ สิ่งที่เคยมีอยู่ในตัวผู้ป่วยหายไปเราเรียกว่าอาการทางลบนะครับ ส่วนกลุ่มต่อมาครับอาการทางความคิดเปลี่ยนไปเช่นความจำแย่ลงไม่มีสมาธิหรือไม่สามารถวางแผนหรือจัดการสิ่งต่างๆได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสาเหตุของโรคจิตเภทเนี่ยมันยังไม่แน่ชัด 100% ว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่แพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์นักประสาทวิทยานะครับเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่ามันเกิดจากพันธุกรรมถ้ามีคนในครอบครัวเคยป่วยหรือเคยเป็นความเสี่ยงของผู้ป่วยที่เป็นพี่น้องหรือว่าพ่อแม่เดียวกันก็จะมีมากขึ้นผมเคยทราบตัวอย่างตัวเลขของงานวิจัยนะครับที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยจิตเภทเนี่ย ถ้าพ่อแม่เป็นทั้งคู่เนี่ย ลูกมีโอกาสเป็น 40% นะครับแต่ถ้าพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นลูกมีโอกาสเป็น 12% นะครับในขณะที่ถ้าพี่หรือน้องของเราเป็นเนี่ย เรามีโอกาสเป็น 8% นะครับ ซึ่งนอกจากพันธุกรรมแล้วก็จะมีความผิดปกติของสารเคมีในสมองนะครับโดยเฉพาะสารโดพามีนถ้ามันมากเกินไปนะครับก็จะทำให้เกิดโรคจิตเภทได้ หรือความเครียดอย่างรุนแรงเช่นการใช้ยาเสพติดกัญชาหรือแอมเฟตามีนหรือยาบ้านั่นเองก็จะกระตุ้นให้แสดงอาการออกมานะครับ โรคนี้รักษาหายไหม ไม่ใช่หายขาดนะครับแต่สามารถควบคุมอาการได้หากได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และถ้าเป็นจากกรรมพันธุ์เนี่ยผู้ป่วยอาจจะต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตนะครับ ส่วนภาษากายที่พบในผู้ป่วยจิตเภทเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่สีหน้าและแววตาเมินเฉยหลบตานะครับท่าทางการเคลื่อนไหวอาจจะเคลื่อนไหวซ้ำๆโบกมือยืนเดินวนไปวนมายืนท่าทางแข็งๆหรือว่าไม่ขยับตัวนะครับ ยกมือป้องกันหรือหันหลังให้คนอื่นขณะพูดคุยนะครับเคลื่อนไหวช้าหรือไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับ บางทีมีบ่นพึมพำกับตัวเองขยับปากเหมือนคุยกับใครบางคนแต่ไม่มีเสียงออกมาหรือบางคนก็พูดกับต้นไม้พูดกับกำแพงนะครับ ท่าทางประกอบคำพูดไม่สัมพันธ์กันเช่นดีใจมากๆเลยแต่หน้าตาเฉยเมยนะครับ พูดไม่รู้เรื่องแต่ภาษากายดูจริงจังเหมือนจะสื่อสารว่ามันสำคัญเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจริงนะครับก็คือพูดในสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นแต่คนกลุ่มนี้ก็พยายามจะสื่อสารออกมาทั้งๆที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ ยกตัวอย่างเคสนะครับผู้ป่วยเพศชายนะครับวัย 25 เดินวนรอบห้องแล้วก็กระซิบพูดคุยกับอะไรไม่รู้ที่เรามองไม่เห็นหรือพูดคุยกับอากาศตลอดเวลานะครับบางครั้งชี้ไปในผนังหรือว่าส่ายหัวปฏิเสธ อะไรบางอย่างสีหน้าเครียดไม่ยอมสบตากับใครนะครับเมื่อมีคนเดินเข้ามาใกล้ก็จะหันหลังหนีหรือว่ายกแขนขึ้นกำบังตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ